วันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ครับเราจะมารีวิวเจ้า De Tomaso นะครับ ซึ่งเราจะวิ่งเครื่องเดิมก่อนนะครับ ความเร็วที่เขาบอกไว้ก็คือ สามร้อยหกสิบหกฮะอันนี้คือผมเปลี่ยนเป็น all wheel drive นะ ถ้า rear wheel drive มันจะช้ากว่านี้นะ อัตราเร่งตอนเริ่มก็ถือว่าดีอยู่นะครับ มันคันที่เหมือนคุ้มราคาเลยนะคุณ top speed อยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก แต่งเครื่องนะครับทุกคน แต่ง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 โหอัตราเร่งเพิ่มขึ้นมากเลย อัตราเร่งเพิ่มขึ้นโคตรเยอะอะอ่านี่ทุกคนดูนะ เนี่ยผมจะไปแข่ง drag ให้ดู เผลอๆมีเก้าวิด้วยทุกคน แบบซื้อแล้วคุ้มราคามาก ซื้อแล้วแบบแล้วคุ้มราคาเลยเนี่ยทุกคนเกือบเก้าวิอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าท่อมันออกตรงไหนนะ บางคนอาจจะมองเห็นแล้ว บางคนอาจจะมองไม่เห็นทุกคนดูนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหรือยังฮะ ท่อมันออกบนนะทุกคน ความเร็วก็ประมาณเกือบสี่ร้อยทุกคน ประมาณสามเก้าเก้าอ่ะก็ถือว่าดีเลยนะครับคันเนี้ย คุ้มราคาอยู่แต่แพงไปหน่อย บอกเลยว่าแพงโคตรๆมันน่าจะอยู่ใน Hyper Dealership หรือเปล่าครับ น่าจะอยู่ใน Hyper Dealership หรือว่าน่าจะ Hyper แหละมาทดสอบ handling กัน อ่ะ ออกตัว อัตราเร่งก็ถือว่าแบบ เฮ้ยไม่ดิ การเลี้ยวก็คือถ้าเกิดว่าเรากดเบาคันเร่งแล้วเนี่ย ก็ถือว่าการเลี้ยวเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะฮะ แต่รู้สึกเหมือนมันเลี้ยวแบบคล้ายๆ Batmobile เลยอะคล้ายๆ Batmobile อะคือแบบคล้ายจริงๆอะทุกคน คือแบบการเลี้ยวคือแบบมัน มันดูแข็งๆแล้วก็เลี้ยวช้าทุกคน เนี่ย พอๆกันเลยไอ้สองคันนั้นอะ Handling ก็ถือว่า แปดจุดห้า ไม่ดิ แปดจุดสาม ครับ ชอบมองผิด แล้วก็ เรื่องของ การ test อะไรอย่างทุกอย่างเนี่ย การ test เรื่องเบรกนะครับ อันนี้คือเบรกผมไม่ได้อัพนะ เบรกผมมองข้ามไปเลย สนาม เอส เอส สิบสี่ นะครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง โอ้โห หืม การเลี้ยวห่วยมาก อืม การเลี้ยว โอ้โห ห่วยมากจริงๆ การเลี้ยว มันพอๆกันเลย แถมเจ้าดีโทเมโซ่ยังมีแค่คันเดียว แถมมันมีแค่คันเดียวด้วย เราไปฟังเสียงของเขากันเลย อ่ะ คือผมให้ฟังไม่ได้ ผมใส่หูฟัง ผมไม่รู้วิธีการให้ทุกคนฟัง ก็ขอโทษด้วยนะครับ เสียงของมันก็แบบ เสียงมันจะออกแหลมๆหน่อยนะทุกคน ใครที่เห็นแล้วก็ขอบคุณครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับสำหรับคลิปเนี้ย มันเป็นแค่การรีวิวดีโทเมโซนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ